ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโพธิ์ศิริฟาร์มคือเก่าครับ มื้อนี้อยู่ฟาร์มครับ อ่า มื้อนี้ก็เอาเด็กๆออกออกมา มาปล่อยนะครับ ปล่อยแปลงปล่อยนะครับ เป็นแปลงแพงโกล่านะครับ หลังคอกนะครับ ปล่อยได้สำบายแล้วครับก็ให้เพิ่นอาบแดดแล้วก็แทะเล็มไปครับ ผมสิพาไปเบิ่งทีละโตวกันเลยครับก็สิไปอัปเดตแต่ละโตวเนาะครับเนาะสถานะเป็นจั่งใดอายุจั่งใดไปกันเลยครับ ผมสิพาไปชมครับไป ครับก็เป็นแปลงแพงโกล่าเนาะครับ แปลงปล่อยที่ผมปลูกไว้กะให้น้ำบ่ค่อยดูครับกับปลูกไว้เพื่อสิให้เพิ่นมาแทะเล็มจั่งซี้ล่ะครับนี่ แบบนี้เลยอ่ะเอาเอาตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกก็จะเป็น ลูกสาว เอส เค ห้าสองศูนย์ ครับ อายุ สิบสี่ เดือนครับนี่ เป็นเป็นตัวแรกเลยครับที่ตีเป็นแบรนด์ของโพธิ์ศิริฟาร์มครับ ก็คือ เอช เอฟ บี ครับนี่ ศูนย์หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ครับ ลูกสาว เอส เค ห้าสองศูนย์ ครับ รอผสมครับนี่ รอทำท้องครับ แล้วก็สาวนี้ก็เป็นลูก ลูกแม่เอ่อแองกัสครับ อาจจะเกิดจากพ่อเล่หรือพ่อบามันผมก็บ่แน่ใจครับ พูดแม่เพิ่นอยู่พุ่นแม่เพิ่นตัวนี้ก็คือ อายุสิบสิบสิบหกเดือนแล้วมั้งครับกับไก่เป็นสัตว์ล่ะครับกะรอผสมกับว่าสิใส่ใส่เล่ล่ะครับ ใส่เล่พัฒนาสายเนื้อครับอ่ามาแม่ต่อมาก็คือเป็นแม่สาวครับ ผสมแล้ว รอผ่านรอบครับ ตัวนี้ก็ใส่อ่าวีโก้สองล้านครับวีโก้สองล้าน นี่ครับให้เบิ่งรอบๆ ตัวนี้เขาเพิ่นหักครับกะซื้อมาเลี้ยงครับ ทำพันธุ์ อ่ามาเบิ่งแม่แม่เอ่อ แม่แม่บางหันนะครับ เป็นแม่ของ ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้คือแม่แองกัสครับ ท้องพ่อเฉาก๊วย หกเดือนครับ ใหญ่ๆเลยครับ กะ มารอมารอชมครับ มารอลุ้นกัน อีก บ่เกินสี่เดือนครับ สี่เดือนเต็ม ให้เบิ่ง ดำครับ ตัวนี้บ่แม่นลูกเพิ่นนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมา อ่าซื้อมาคือกันครับซื้อเขามา ก็สิเอามาพัฒนาสายเนื้อก็เลี้ยงควบคู่กันไป พัฒนาความงาม พัฒนาพันธุกรรมแล้วก็พัฒนาสายเนื้อครับ นี่แม่นี่ แม่สาวก็อายุก็สี่สิบ สิบสี่ สิบห้าเดือนนี่แหละครับ ก็รอผสมชุดนี้มีสามตัวครับ สี่ตัวครับกับแม่แม่นี่สี่สีรอผสมใหม่ คาดว่า ก่อน ก่อนดำนานี่แหละครับคาดว่าสีนานาสิได้ผสมครับ มามาเบิ่งแม่แม่นี่คือเก่าครับนี่ เป็นแม่สาวครับ อายุสิบสามเดือนสิบสามสิบสี่เดือนนี่ครับ เพิ่นเป็นลัมปีมาครับนี่ เป็น <laughs> ชื่อว่าน้อง ดาวพาสุขครับ เพราะว่า เพิ่นมีสะเก็ดดาวเต็มตัวกันเลย เป็นน้องดาวไปเลยครับนี่ ลูกป๋าเอ็กครับ กะ เอามาพัฒนาเนาะครับเนาะ ลูกป๋าเอ็ก มาแม่นี้ครับ แม่นี้ก็สูบครับสูบแห้ง อายุเพิ่นก็หลายแล้วครับนี่ ที่ลูกที่สี่แล้วนี่ พุ่นลูกเพิ่น นะ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก กะ รอ รอเห็ดทองคือเก่าครับกะเลี้ยง รอ ใส่ นาสิใส่เอ่อ เค เอฟ สามหนึ่งครับ เบิ่งไว้แล้วล่ะ รอเพิ่นขึ้น แต่ว่าเพิ่นสูบลงแห้งก็ ให้หัวอาหารแล้วก็ยัดยัดแล้วก็ฉีดยาบำรุงครับนี่ อ่ามาเบิ่งนี่ครับแม่กัน สาวเล่ฝรั่งหน่อยครับนี่ อายุสี่เดือนซ้ำกันเลยครับนี่กับแม่น้อยๆกับลูกสาวสี่วาย เท่ากันเลย ไปไซไปกันครับหญ้านี่บ่มีได้ปงดอกครับนี่ ตอนนี้แม่ใบเงิน เพิ่นบ่อิหยังกับไผดอกครับแม่นี่เข้าห่ม กินเก่งหลายกินอิ่มแล้ว มาแม่ มะลิ พุ่นครับลูกเพิ่นลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เป็นลำปี แม่มะลิ กะสถานะท้องว่างครับรอผสม มาตัวนี้ครับสาว สาว สาวอ่า รอตรวจท้องครับผ่านมาสามรอบแล้วครับ รอตรวจท้องครับ อายุก็สิยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบหกเดือนครับ นี่ ให้เบิ่ง เนื้อหนังครับ มาดีครับนี่ ใส่ นาร์แมนโซ่ครับ บัวเทา รอชมครับรอตรวจท้องครับนี่ เดี๋ยวนี่แม่แม่นี่แม่หนึ่งนี่ครับ ตัวนี้เป็น อ่าลูกสาว เอส เค ห้าสองศูนย์ ครับอ่า ผู้ใดติดตามช่องโพธิ์ศิริฟาร์มอยู่กับสีดีหูครับ ว่า <laughs> ส่วนมากก็ทายได้ตัวนี้แหละครับ เพิ่นเชื่องแห้งครับนี่ ตอนนี้สถานะก็คือท้อง เค เอฟ หกแปด ครับเจ้ากาเลต ท้องหาเดือนครับ เม็ดสีมาเต็มครับ นี่ รอชมผลงานครับ พูดแม่ใบเงินอยู่พุ่นล่ะครับเพิ่นไปหากินของเพิ่น ไปเรื่อย ปล่อยครับ ก็เป็น เฮ็ดเพื่อแปลงปล่อยนี่ผมเฮ็ดเพื่อที่ว่าเรา เลี้ยงแบบสำบายครับเลี้ยงแบบ ปล่อยเพิ่นกินเลยครับ เพราะว่ามันก็บ่ตายเนาะครับเนาะหญ้า ปล่อยเพิ่นกินเลย พุ่นแม่แม่แม่ตะวัน ผมพาไปเบิ่งไกลๆครับตัวนี้ ก็เอาเขามาใหม่คือกันครับนี่ เข้ามาใหม่ อ่า ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ครับนี่ รอบ ผ่านรอบมือนะครับรอบแรกนี่ กำหนดผ่านรอบมื้อนี้ ไม่บวมครับนี่ น่าจะผ่านรอบแรกแล้วครับ ใหญ่ครับร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสาม ร้อยห้าสิบสี่ได้อยู่ครับ แม่นี้ แปลงนี้ผมตัดแล้วครับ ปล่อยเพิ่นเล็มแล้ว ตัด ตัดออกเลยครับ นี่หม่องผมตัดไปกะ <laughs> ปงแล้วครับนี่ ให้เบิ่งเลย กำลังปงขึ้นแล้วครับ นี่ก็เป็น อ่า พื้นที่ที่ผมใช้เลี้ยงงัวปลูกหญ้านะครับ นี่ก็เป็น แท็งก์น้ำครับ ควายผมเฮ็ด เอ่อ พูนเฮ็ดบวกไว้พูน ตอนนี้นอนสั่นหัวสั่นหัวจักหน่อยจั่งสิเอาเพิ่นเข้าฮ่มครับ นี่ ปลูกไปหลายๆ กกไม้ก็หลายครับ นี่แหละครับ บรรยากาศหลังคอกครับ นี่ก็คือคอก กำลังสิเฮ็ดคอกเฟียงใหม่ครับ สิเฮ็ดรองรับปีหน้าครับ ปีหน้าก็มันก็ต้องหลายขึ้นแน่นอนครับงัว เพราะตั้งท้องนี่ก็หนึ่งสองสาม ห้าหกแม่ครับ ก็สิไล่ออกก็เริ่มตั้งแต่มิถุนาไปจนฮอดมกราเลยครับนี่ ก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมแล้วก็ติดตามเนาะครับเนาะก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามเนาะครับ ติดตามช่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องโพธิ์ศิริฟาร์มได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ผมกะบ่ทันได้ไปถ่าย เอ่อ พาพี่พาน้องไป ไปเบิ่งงัวไปชมงัวงามที่ว่าคนอยู่บ้านนี่เลี้ยงกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าหนึ่งละผมก็บ่ค่อยอยากไปแบบอิหยังกับผู้คนส่ำใดนะครับ เพราะว่าโรคก็หลายครับ เพราะอยู่ในบ้านตอนนี้ก็เป็นหลายครับ เราก็ดูแลเจ้าของเอาครับ ก็อยู่กับงัวกับควายก็มีความสุขล่ะครับ เราก็เฮ็ดเอาครับ ก็โรคสิเงียบเงียบก็จั่งสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวงามครับ ไปไล่เบิ่งงัวงามกันครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ โพธิ์ศิริฟาร์มก็พามาอัปเดต มาชมแปลงปล่อยหลังคอกครับ ปลูกไว้โลดครับหญ้า งัวบ่กินเราก็ขาย เป็นรายได้ได้ อันนี้เพิ่นก็กินเนาะครับ นี่ ปลายุงครับ พยุงไทยนี่ สองปีปลูกไว้ บ่เสียหาย ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากรับชมแล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะในการเฮ็ดคลิป สำหรับมื้อนี้โพธิ์ศิริฟาร์มก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ